There was a time not so long ago. Girls were nothing more than a little fun. Till you caught my
สวัสดีครับกลับมาพบกับเฟิร์นครับแล้วก็รายการหนุ่มหล่อขอทำดีกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับภารกิจที่เฟิร์นจะพาไปในวันนี้นะครับมีชื่อว่าหนุ่มหล่อเรียกเลือดครับอ่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าวันนี้เนี่ยเฟิร์นจะไปเรียกเลือดสาวๆที่ไหนนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับวันนี้นะครับที่เฟิร์นหมายถึงเนี่ยคือการพาทุกคนครับไปบริจาคเลือดด้วยกันนั่นเองครับครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยกันแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็พร้อมเรียกเลือดกันแล้วไปเรียกเลือดกันเลยดีกว่าครับ ไป
And I blame you, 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 you and that dress of yours. I blame you, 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 you and that smile. I blame you, you, you. I can't find another reason. I just go to pieces over you. I called my best girl by your name today. 'Cause you're the only one that's on my mind. Now she's my ex.
เอาละครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่กับท่านรองผู้อำนวยการนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมขอเรียกสั้นๆว่าคุณหมอกันนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับผมครับคุณหมอครับคำถามแรกที่ผมอยากจะถามในวันนี้นะครับ อยากจะรู้ว่าหน้าที่ของที่นี่นะครับ มีอะไรบ้างครับผม
ที่นี่ก็คือศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะ
ใช่ครับ
ก็มีหน้าที่ในการจัดหาโลหิตให้เพียงพอและปลอดภัยเพื่อใช้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ
อืม อืมครับผมแล้วทุกเดือนเนี่ยต้องมีเป้าหมายไหมครับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยต้องบริจาคเลือดเท่าไหร่อะไรยังไงครับ
ค่ะสำหรับเป้าหมายของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องมีโลหิตเนี่ยเดือนละประมาณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ยูนิตขึ้นไป ถึงจะเพียงพอกับการที่จะใช้ทั้งในกรุงเทพแล้วก็แจกจ่ายไปในต่างจังหวัดค่ะ
อืม ครับแล้วตอนนี้เนี่ยมีเลือดกรุ๊ปไหนครับที่ยังขาดบ้างครับผม
ค่ะเป็นปกติเลยนะคะว่าเลือดที่จะหายากคือกรุ๊ป A และ เอบีนะคะเพราะว่าเป็นหมู่ที่หายาก
อืมกรุ๊ป A
เพราะฉะนั้นเวลาที่โลหิตขาดแคลนก็จะขาดแคลนในหมู่ A และ เอ บี นอกจากนี้ยังมีหมู่โลหิตพิเศษที่เราเรียกว่า อาร์ เอช negative นะคะหรือ อาร์ เอชลบนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะขาดแคลนค่อนข้างมาก
ครับ
เพราะว่าจำนวนประชากรที่มีหมู่เลือดชนิดนี้เนี่ยหายากมากค่ะ
อ๋อครับผมแล้ว อ่าอยากถามว่าคนที่มาบริจาคเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างครับผม
ประการแรกนะคะ อายุจะต้อง สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เรารับบริจาคโลหิตจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
น้ำหนักตัวนี่จะต้องเกิน สี่สิบห้า กิโลกรัม
อืมครับ
มีสุขภาพสมบูรณ์ ไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่จะติดเชื้อโรคทางเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ หรือว่าโรคที่จะติดต่อทางโลหิตนะคะ
อืมครับ
ไม่เจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังที่อาจจะถ่ายทอดเชื้อโรคไปได้ เช่นโรคไวรัสตับอักเสบ โรคมาลาเรีย
อืม
โรคมะเร็ง รวมทั้งไม่เจ็บป่วยเป็นโรคที่ตัวเองอาจจะมีอันตรายในการบริจาคโลหิต
อ๋อ
เช่น โรคหัวใจนะคะ โรคเลือด ดังนี้เป็นต้น
ได้ครับ ครับแล้วอยากถามผมสงสัยอยู่ข้อหนึ่งมากเลยว่า ว่าแบบพอบริจาคเลือดเสร็จแล้วเนี่ยเลือดของเราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลยหรือว่าต้องผ่านขั้นตอนอะไรต่อหรือเปล่าครับ
ค่ะเลือดที่บริจาคแล้วเนี่ยนะคะ
ก่อน
อันแรกสำคัญมากที่สุดเลย ต้องเอาไปตรวจว่าเขาหมู่อะไร ถ้าไม่รู้ว่าหมู่อะไรก็ใช้ไม่ได้
อืม
อันที่สองต้องไปตรวจว่ามีการติดเชื้ออะไรมาหรือเปล่า ที่เราเรียกว่าเป็นการตรวจ infectious marker หรือตรวจตรวจโรคติดเชื้อ
ครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยมีคนมาบริจาคเยอะไหมครับ
วันหนึ่งเนี่ยเรามีความประสงค์ว่าจะต้องได้เลือดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ยูนิต ก็คือจะต้องมีคนมาบริจาคประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนถึงจะเพียงพอนะคะในแต่ละวัน
อืม
แต่มันก็มีบางช่วงเหมือนกันค่ะ ที่ยอดการบริจาคเนี่ยตกลงมา แค่ตกลงมาเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วค่ะว่าน่าจะไม่เพียงพอแต่ก็เป็น
ครับแล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับผมก็อยากจะให้คุณหมอครับฝากอะไรถึงคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับผม
ค่ะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย รวมทั้งภาคบริการโลหิตทั่วประเทศได้จัดโครงการ รวมใจรักภักดีบริจาคโลหิตถวายพ่อของแผ่นดิน เพื่อจะบริจาคโลหิตถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของประชาชนชาวไทย ก็จะขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงเพื่อพร้อมจะมาเป็นผู้บริจาคโลหิตค่ะ
ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับผม
ยินดีค่ะ
ครับ ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนครับมาบริจาคเลือดกันเยอะๆนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับที่วันนี้เนี่ยเฟิร์สเองเนี่ยไม่สามารถบริจาคเลือดได้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเฟิร์สไม่สบายครับแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอด้วยครับครับผมก็อย่างที่รู้มาครับว่าทางศูนย์บริการโลหิตเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขากำลังต้องการเลือดเป็นจำนวนมากนะครับเฟิร์สก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนครับเข้ามาบริจาคเลือดกันเยอะๆเลยอ่าที่นี่นะครับเปิดรับบริการนะครับทุกวันครับยกเว้นวันที่หนึ่งมกราคมครับถ้าใครนะครับไม่สะดวกที่จะเดินทางมาที่นี่นะครับอ่าทางที่นี่เนี่ยเขาก็จะมี หน่วยเคลื่อนที่นะครับสำหรับรับบริจาคเลือดโดยเฉพาะเลยนะครับ ทุกคนนะครับสามารถติดตามได้นะครับทางเว็บไซต์ด้านล่างนี้ครับ อ่าหรือว่าจะสามารถโหลดแอปพลิเคชัน Give Blood ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับภารกิจหนุ่มหล่อเรียกเลือดของเฟิร์สครับก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ มาดูกันซิว่าครั้งหน้าเนี่ยจะมีหนุ่มหล่อคนไหนเนี่ยมาทำภารกิจต่อจากเฟิร์สกัน มาดูได้ที่ YouTube นะครับช่อง Hiruscar Thailand ครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับเฟิร์สแล้วก็รายการหนุ่มหล่อขอทำดีเนี่ยก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
So save your love for somebody who earns it.
Don't cave because oh, the wait'll be worth it.